คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บ่วง บวม บอก บอกใบ้ บังคม บัญชา บันดาล บันได บันทึก บันเทิง บันลือ บันลือลั่น บาง บาท บ้านป้า บ่ายคล้อย บาสเกตบอล บิณฑบาต บิดา บิตุรงค์ บิตุเรศ บึง บุคคล บุญคุณ บุญบันดาล บูด เบื้อ ปกติ ปกป้อง ปฏิบัติ ปฏิบัติการ ปฏิบัติธรรม ปฏิเสธ ปรบมือ ประกาย ประกาศ ประคอง ประชาธิปไตย ประดิษฐ์ ประดิษฐาน ประเดี๋ยว ประถมศึกษา ประทับ ประพาส ประเภท ประมง ประมวล ประโยค ประโยชน์ ประลอง